จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 ซึ่งทางกลุ่มบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดก็ยังคงดำเนินการตามมาตรการต่างๆ โดยการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ของบริษัทให้สอดคล้องกับลักษณะชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal โดยคำนึงถึงการทำธุรกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด -19 นั้น ก่อให้เกิดวิกฤตครั้งใหญ่ที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงสำหรับลูกค้า ISUZU เราก็มีมาตรการพิเศษนะคะเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในด้านต่างๆ เรื่องแรกก็คือเรื่องการขยายระยะเวลารับประกัน 3 เดือนสำหรับลูกค้าที่ผู้ใช้รถที่รถ ISUZU จะหมดระยะเวลารับประกันลงในระหว่างวันที่ 15 มีนาคม จนถึง 31 พฤษภาคม นอกจากนี้เราก็มีโครงการพิเศษชื่อ ISUZU เคียงคู่สู้วิกฤตนะคะ ก็เรียนเชิญท่านผู้ชมมาใช้บริการที่ศูนย์บริการ ISUZU ทั่วประเทศได้เลยค่ะ ตรีเพชร ISUZU นั้นนะคะมีนโยบายที่จะขยายขอบข่ายธุรกิจเราให้กว้างขวางขึ้นสำหรับธุรกิจใหม่ของตรีเพชรนะคะก็คือธุรกิจการซื้อขายรถมือสองผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ในชื่อบริษัทโอมาคาเซคาจำกัดนะคะซึ่งแนะนำไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาและในยุค New Normal นี้ได้รับความนิยมอย่างมากจากลูกค้าผู้ใช้รถนะคะเพราะว่าใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะเราก็มีผู้ที่มาเยี่ยมชมเว็บไซต์ omakaseka.com ของเราเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 5,000 รายต่อเดือนอย่างสม่ำเสมอทำให้เรารู้สึกว่าเราควรที่จะให้บริการลูกค้ามากยิ่งขึ้น เพราะว่าถึงจะเป็นรถมือสองก็เป็นมูลค่าสูงนะคะ ลูกค้าเมื่อตัดสินใจแบบออนไลน์แล้วเนี่ยเขาต้องอยากมาดูรถจริง แล้วก็อยากขับทดสอบด้วยตนเอง กลุ่มตรีเพชรเชื่อมั่นว่าธุรกิจ ISUZU ในประเทศไทยนะคะ มีความยืดหยุ่นหรือว่ามี flexibility สูงมาก เราจึงสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารงานใหม่ในยุค New Normal นี้ย่อมจะเพิ่มประสิทธิภาพใหม่ให้กับธุรกิจ ISUZU แล้วก็สร้างประสบการณ์ใหม่ ความพึงพอใจในรูปแบบใหม่ให้กับลูกค้าผู้ใช้รถ ISUZU มากยิ่งขึ้น จะทำให้เราสามารถรักษาความเป็นผู้นำและประสบความสำเร็จได้เช่น 63 ปีที่ผ่านมาที่ ISUZU สามารถรักษาความเป็นผู้นำตลาดในเมืองไทยไว้ได้อย่างมั่นคงค่ะ